เดี๋ยวชัก ชักเร็ว โอ้ ฮัลโหล ฮัลโหล อะไรวะ อืม PlayStation แชร์โอเค ได้ ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไหน อ่า โอเคครับวันนี้จะมาเล่น วอซีกันนะครับ นี่ก็ cast เกม ในคอมครั้งแรกนะฮะ มาเดี๋ยวเราจัดไปครับวอซีฮะนี่ฮะดูปืนครับ ไม่อยากจะโม้นะฮะ โอเคฮะ โอเคครับผมดูเซิร์ฟก่อน เอาเซิร์ฟไหนดีครับครับจะดูของเกม โอเคครับวันนี้ก็จะเข้าเซิร์ฟสองนะครับ วันนี้ผมก็มา stream สดครั้งแรก ของ channel ผมเลยนะครับ คืนนี้ก็ ผมก็ไปศึกษาการ stream สดมาตั้งนานนะฮะกว่าจะเป็นเนี่ย ก็ รอไปก่อนนะฮะ ได้ยิงกันแล้ว อันนี้จะมาโชว์ยิงไก่ฮะ ไม่รู้ใครไก่นะไม่รู้ผมหรือเขาไก่ รอสักครู่รอสักครู่ ไม่ไม่ค่อยดีนะผมดู stream สดของผมด้วยเนี่ยเฮ้ยจะ เจอคน ฮัลโหล friendly friendly I'm friendly I'm friendly man ตีเปล่านะ อ้าวบักฮานี่บักฮานี่ มันพวกนี่หว่า ดูเหมือนภาพมันจะแหลกนะครับ มันแหลกเลยนะ เออ บักค่ำบักค่ำ ผมก็เพิ่งอันนี้ครั้งแรกผมก็ไม่ค่อยรู้นะ วันหลังผมจะปรับปรุงให้ดีขึ้นนะการ stream สด กล้องผมกากหรืออะไรผมไม่รู้เหมือนกันเนี่ยผมมันแหลก มันดังอะไรแวบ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 บักห้า บักห้านี่บักห้านี่ บักห้านี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเดือดเดือด ก็มีคนนอนตายอยู่ตรงนั้นครับ แล้วมีเสียงสนั่นด้วย เฮ้ยนั่นคนตายผมว่า ผีว่ะโอ้ยบักฮา กูโดนอีกแล้ว โอ้โหโอ้โห อืม เจ็บใจเจ็บใจ เดี๋ยวผมขอไปเช็ค เว็บ stream นะ อืมมันคืออะไรไหนดูหน่อยดิ เพิ่มเสียงลดเสียง ก็ร่วม ไหนมีเพิ่มเสียง เพิ่มเสียงของคุณ โอเคโอเค เดี๋ยวเพิ่มเสียงเลย เงินเพิ่มเสียงเหรอ แคมเมราเดี๋ยวแป๊บนึงครับผมขอลองดูนี่ก่อนนะ แสบได้อยู่กันนะ ไม่มีอะไรทำเลย คอมเมนต์ก็ไม่มีเนี่ยผม cast อยู่คนเดียวเนี่ยแล้วก็ดูตัวเอง cast อีกทีเนี่ย ใช่ cast ครั้งแรกตรงนี้ คนติดตามแค่แปดคนนี้ โอ้ยบักห่า ทำไมทำไมใน cast อ่ะในคลิปเนี่ยทำไมมีเสียงตี๊ดตี๊ดวะ มันเป็นที่ไมค์ว่าอะไรวะ ฮัลโหลเฮ้ยเรามาตี้ดีกว่าเพื่อน ฮัลโหล ผมมันไก่นะเนี่ย โอ้ยบักหำ เลิก cast ดีกว่าโอ้ย หยุดเลย เราหยุดออกอากาศเลย